พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ เอาขอเสียงดังๆให้สุเทพเทือกสุบรรณได้หงายเงิบหน่อยพี่น้อง บางคนก็รอติดตามข่าวสาร แบบชนิดไม่กระพริบตา ทั้งกวป ทั้งกปปส ฟังเสียงให้ชัดๆนะพี่น้อง เดี๋ยวจะสับสนกัน นี่คือเวทีกวป หน้าปปชอย่าสับสนนะ อาส่งเสียงดังๆให้หน่อยพี่น้องนี่คือสัญลักษณ์ของกวป ก็บอกฉายาว่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆก็จัดไป เล่นตุลาการหงายเงิบ บุญส่งไปแล้ว ไม่กล้าออกจากบ้าน อายเขา อายเขา ตั้งลูกของตัวเอง ให้มาทำงาน ไม่ทันใดก็ส่งไปเรียนเมืองนอก ให้เงาลูกชายของตัวเอง มาทำงาน แบบนี้ใครทำได้ ชนชั้นแบบนี้ทำแบบไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คราวนี้มาถึงคิวปปช ต้องจัดเต็ม มิฉะนั้นอายเขา ก็ถามตรงๆไปเลยว่า คณะปปชชุดนี้ทั้ง9คนเนี่ย ใครมั่งที่ได้โปรดเกล้าใครมั่งที่ไม่ได้โปรดเกล้าเนี่ย ถ้าไม่ได้โปรดเกล้าก็เถื่อนนะสิ ใช่ไหมพี่น้อง นี่พูดแบบภาษาคนนะ พูดแบบภาษาคน แต่ถ้าแบบวิชามหาคน วิชามหาคุณ แกพูดภาษาอะไรพี่น้อง พูดภาษาอะไร ฮะ อะไรนะ โอ้โห เมื่อวานผมก็ประกาศ สำนักงานปปกปปปเนี่ยปปชเนี่ย พูดแล้วก็สับสนเหมือนกันนะ เอาใหม่เอาใหม่ไล่ สุเทพเทือกสุบรรณ เป็นหัวหน้าม็อบกปปส นี่ปปช พวกนี้มันคล้องจองกันนัดกันหรือเปล่า อะ เอาพวกเดียวกันหรือเปล่า ซุกอะไรไว้มั่งอยู่ที่นี่ที่ปปชเนี่ย เซ็งไปดีไหมพี่น้อง ใครมีเงินมาช่วยจัดให้หน่อยแล้วจะเอาเงินไปช่วยพี่น้องที่จำนำข้าวพี่น้องทำไร่ทำนา จัดให้หน่อย อายคนเป็นไหมเนี่ย มาแต่ละวันวันละ1,000 2,000 คน กลับไปบ้านหนึ่งคน กลับไปบ้านพูดให้ครอบครัวพูดให้ลูกเต้าเล่าหลานฟัง วันนี้ไปชุมนุมที่หน้าปปช.เป็นสำนักงานปราบปรามป้องกันและทุจริตแห่งชาติโอ้โหสวยหรูแห่งชาติชาติใครวะ ชาติใคร โอ้โหรู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่น แต่ถ้าบอกสุเทพเทือกสุบรรณว่า ลงรูซะสุเทพเทือกสุบรรณลงไม่ได้เพราะมันติดแขนคอกตรงนี้มันติดอยู่ ก็ต้องบอกต้องถามต้องไถ่กัน สมัยพรรคประชาธิปัตย์ เป็นรัฐบาลเนี่ย มาร์ค เป็นนายก ฉายาก็ บ่มแหละไม่บ่มไม่สุก ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้าน บ่มแล้วถึงสุกมาร์กเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีช่วงนั้นน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนั้นก็บอกว่า รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะโกงอะไรอะไรเนี่ย1 2 3 4 5บอกได้หมดว่าตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น จัดลงไปตามชุมชน เครื่องเผาอะไรล่ะเขาขยะขยะอะไรสารพัดสารเพ เครื่องกรองน้ำตั้งตามชุมชน เครื่องละ 7-8,000 บอก 30,000 เครื่องอุตสาหกรรมที่ส่งไปตามอาชีววิทยาลัยเทคนิคต่างๆเครื่องละ 4-5 แสนบอกไปตั้ง2 ล้าน 1.5 ล้าน 2 ล้าน มันไม่ชิบหายจะได้เหรอ แล้วก็ต้องถามต้องถ่ายกัน เรื่องนี้ไม่รู้ใครส่งเข้าไปปปช.เงียบ ไม่ใช่เฉพาะปลส.นะพี่น้องปลส. 500,000 600,000 ล้านเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะตรงนั้นนะ อันนั้น 4-5 ปี 6 ปีไปแล้ว เงียบ บอกว่าเอกสารมันนั้นอ่ะไม่รู้ว่าใครปราศัยบอกว่าเอกสารน้ำท่วม เสียหายหมด แล้วไปพูดให้ใครถ้าพูดภาษาคนเขารู้เรื่องแต่มันไม่ได้พูดภาษาคน เขาพูดภาษาอะไรพี่น้องไปถามหน่อย ดังๆหน่อยสิ โอ้โหรู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่น สุเทพเทือกสุบรรณ ประกาศบอกว่าไล่ล่านายกรัฐมนตรี คราวนี้มาถึงกวป.มาถึงพี่น้องด้วยแหละคราวนี้ ขอฉันทานุมัติหน่อยพี่น้อง เจ้าหน้าที่ปปช.ส่วนล่างไม่ ใหญ่ๆปปช.คณะกรรมการอนุกรรมการจัด อันนี้ไม่ได้ขู่นะ ผมไม่ได้ขู่ ผมไม่ได้ขู่ว่าผมจะจับตัวใคร แต่ผมบอกว่าถ้ารู้หน้ารู้ตา ตามที่รูปได้แจกไปให้ทั้งหมด9คน จะเหลือไว้สักคนไหมเหลือไหม เหลือไหม เอาฉันทานุมัติเลยพี่น้องจะเหลือไว้สักคนหรือเปล่า9คนเนี่ย คณะกรรมการปปช.แล้วก็ตามด้วยใครเป็นประธานก็ช่างวิชามหาคุณก็ช่าง ฉันทานุมัติแล้วว่าพี่น้องที่อยู่ข้างหน้าพันกว่าคนเนี่ย เห็นหน้าที่ไหนจัดการได้ทันที เอาแบบนั้นไหมพี่น้องเอาไหม เอาแบบนั้นนะ อันนี้พี่น้องจัดนะผมไม่ได้บอกนะนี่ผมฉันทานุมัติให้กับพี่น้องว่าเอาหรือไม่เอาเท่านั้นนะ ผมด้วยหรือเปล่า เอ้ยพูดเสียงเบาเนี่ย ผมละเว้นนะเอาผมนอกบัญชีหรือเปล่าเนี่ย เอาไหนไหนก็ไหนไหนแล้วไปไหนก็ไปด้วยกันมันต้องอยู่ด้วยกันไปด้วยกันถ้าเข้าคุกผมก็เคยผ่านแต่ว่าคราวนี้ผมขอยกเว้นได้ไหม อ้าวไม่มีปัญหา เรื่องจิ๊บจอย เรื่องบ้านเมืองเรื่องประเทศชาติมันเรื่องใหญ่ปปช.สร้างความฉิบหายอะไรไว้เราต้องพูดให้พี่น้องฟัง เรื่องเข้ามาเก็บดองไว้ 4-5 ปีบอกว่าน้ำท่วมเอกสารฉิบหายวายวอด แล้วก็บอกว่า เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวน แล้วผู้ที่ร้องไม่ได้ส่งเอกสารเพิ่มเติม พี่น้องครับ เขาเรียนกฎหมายมา ช่องโหว่พลิกแพง เป๊ะ พวกเราไม่ทันเขาเรื่องกฎหมายเราไม่รู้ แต่เราก็ต้องพูดภาษาชาวบ้าน เอาภูมิภาษาปัญญาชาวบ้านถามจริยธรรมอันไหนก่อนอะไรก่อนคุณต้องพิจารณาตามคดีนั้นๆมันถึงจะถูก เอาแบบนั้นไหมพี่น้อง ถ้ามีการตั้งปปช.ถ้าบอกว่าเอา รับพี่น้องชาวบ้านก็รับเอาวุฒิไม่จำกัดผมขอคนหนึ่งนะพี่น้องนะ เอาแบบนั้นไหม ฉันทานุมัติผมขอมีส่วนถ้ามีโอกาสแต่ถ้าไม่ตายก่อนอันนั้นจบ พี่น้องครับ ก็ต้องบอกต้องถามไถ่กันไป สุเทพเทือกสุบรรณบอก เจอคณะรัฐมนตรีที่ไหนจับ ผมก็เลยบอกว่าปปช.นี่ก็ต้องเจอที่ไหนทั้ง9คนเนี่ยก็ต้องจัดการเหมือนกันใช่ไหมพี่น้อง นี่คือฉันทานุมัติของกวป.ที่จะตามไล่ล่าคนหัวโจกของปปช.
นี่คือฉันทานุมัติพี่น้องข้างหน้า ได้ตอบแล้วก็ประกาศบอกเป็นในว่าเอาแน่นอน เพราะไม่ต้องการให้มีสองมาตรฐาน นี่เป็นไปตามเราปฏิบัติตามขั้นตอนของศาลแพ่งเราไม่ได้ละเมิดนะ อันนี้ต้องบอกกันก่อนทำความเข้าใจกัน มันต้องรู้เรื่อง ก่อนที่จะเดินหน้าไปซ้ายไปขวาพวกเราต้องซ้อมกันก่อน เดินหน้า เอาซ้ายอยู่ด้านไหนเอาขวาอยู่ด้านไหนเราต้องบอกต้องถามต้องไถ่ต้องทำความเข้าใจกันซะก่อน ไม่งั้นนะมันจะไปคนละทิศคนละทางคนสเปซแล้วมันจะไม่ไปทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นนี่คือฉันทานุมัติผมมอบให้พี่น้องจัดการได้เลยได้พี่น้องได้เลยไหม พี่น้องบอกว่าได้เลย สุเทพเทือกสุบรรณ แกบอกว่าจะจัดการกับคณะรัฐมนตรีคราวนี้กวป.ก็จัดเหมือนกัน คณะกรรมการทั้ง9คนเจอที่ไหนก็จัดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบ้านนี้เมืองนี้เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ เพราะมันมาจากคนมันชั่วไง คมช.มันไม่ได้มาตามคลอง ชอบเดินทางลัด ประชาธิปัตย์นะเนี่ย เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าสมัยดึกดำบรรพ์ไหนในยุคกี่ยุคกี่สมัยเป็นแบบนี้กันหมด ชอบเดินทางลัด เข้าด้านหน้าไม่ได้เอาหลังก็เอาว่างี้ เพราะหัวโจกอยู่บ้านเกือบเกือบเลย สามเสาเลยไปโน่นแหละ หัวโจกมันเคยเป็นไง มันถึงได้เป็น เข้าข้างหน้าไม่ได้ ตามปกติตามคลองคองธรรมเนี่ย มันต้องเข้าตามตอกออกตามประตู นี่เข้าข้างหน้าไม่ได้นี่ ใช้ไม่ได้ ถ้าเข้าข้างหน้าไม่ได้แล้วจะลอยเข้าข้างหลังนี่ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ถ้าจะเป็นแบบนี้ไม่เอา ที่เขาเอานั่นน่ะ เพราะว่ามีคนทำเป็นตัวอย่างลอยเข้าข้างหลังประตูหลัง มันเป็นแบบนั้นมันถึงได้เป็นนี่คือสัญชาตญาณของอำมาตย์ ก็ยังคิดอยู่แบบเก่าๆ คิดบอกว่า ฉันเนี่ย เป็นระดับปปช.ใหญ่คับฟ้า แล้วใครจะมายุ่งกับฉัน ใครจะมากล้าตอแหลกับฉัน พรรคเพื่อไทยเหรอพลังประชาชนเหรอถอยไปอีกพรรคไทยรักไทยเหรอจัดการมาแล้ว มันเป็นแบบนี้นะ ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเนี่ยมันเคยตัวไง มันเคยตัว ไม่มีใครกล้ายุ่งไม่มีใครกล้ามาขัดมาขวางไง มันก็เลย เนี่ยมันเป็นแบบนี้บ้านเมืองมันถึงได้ชิบหายไง สมัยดึกดำบรรพ์ของพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกัน หัวหน้า ชื่ออะไรนะ หัวหน้าสมัยเก่าก่อนของพรรคประชาธิปัตย์ เป็นแบบนี้แหละ กวงอภัยวงศ์ ไม่มีปัญญาที่จะสร้างฐานให้สสของตัวเองได้เยอะแล้วก็เป็นนายกใช้ทหารปฏิวัติ แล้วตัวเองขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พี่น้องต้องบอกเล่าต่อๆกันไปว่า พรรคประชาธิปัตย์ร่วมหัวจมท้าย ร่วมหัวจมท้ายกับ ร่วมหัวจมท้ายกับปปช.องค์กรอิสระ แต่สถาบันของมันดีอยู่แล้ว คนละมันเฮียซะเอง นึกว่าพวกเรารู้ไม่เท่าทัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เราต้องช่วยกัน คนละไม้คนละมือ ไม่ว่าจะออกเคลื่อนไหวมาเรียกร้องประชาธิปไตย ถ้ามีโอกาสก็ร่วมกัน ถ้ามีเวลาก็มา ไม่ใช่เฉพาะว่าสู้สู้สู้ พี่น้องครับ คนใกล้ชิดของผมก็ล้มหายตายจากไปหลายคนเหมือนกันเพราะฉะนั้น เราอย่าอยู่หลังตู้เย็น สิ่งเหล่านี้มันเป็นอุทาหรณ์ให้เรา ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ดูการถ่ายทอดสดไทยไว้.org ทั่วโลก เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ฟังการถ่ายทอดสดสถานีวิทยุร่วมกวป.ทั้งหมด และเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่มาแล้วก็กลับแล้วที่มาแล้วยังไม่กลับที่อยู่ที่นี่ทุกๆท่านทุกๆคนต้องสู้ต่อไปสู้ไหมพี่น้องสู้ไหมสู้ไหม เดินเคียงบ่าเคียงไหลด้วยความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้ววันนั้นความสำเร็จจะมีมาอย่างแน่นอนพี่น้องครับขอบคุณครับ